สวัสดีครับ ชื่อมงคลลีละเศรษฐกุลนะครับ เป็น owner ของ Remax Thailand อ่างทอง เริ่มทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกเปิดตู้ kiosk กันก่อนครับ เริ่มแรก เปิดตอนประมาณปี4ครับยังเรียนอยู่ตอนนั้น แล้วก็ขายพวก มือถือโทรศัพท์ทั่วไปนี่แหละครับ จากตามพวก เซลล์ขายของบ้างครับ แล้วก็ตามช็อปนู่นนี่นั่นของยี่ห้ออื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็ไป search ดูในอินเทอร์เน็ตบ้างในบางครั้งครับ ใช่ พอ search ดูก็ มาเจอพวก ยี่ห้อแบรนด์อื่นๆด้วย ก็ ตอนนั้นไม่เคยเชื่อเลยครับว่ายี่ห้อแต่ละยี่ห้อดีหรือเปล่า ซื้อมาใช้หมดเลย <laughs> ซื้อมาใช้หมดทุกอันเลยครับ แล้วก็มาลอง test ดูว่าไหนมี warranty ดีป้องกันอะไรยังไงอุปกรณ์ดีไหม การประกันโอเคไหมเขาบริการเราดีไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ ลองใช้สายกับหัวของ Remax ครับ ตอนนั้นก็ลองกับมือถือของตัวเองเลย ลองดูลอง test ดูว่าเป็นยังไงบ้างพังไหมใช้กี่เดือนพังมีโอกาสพังได้ขนาดไหนใช้กับไฟบ้านใช้ power bank อะไรอย่างเงี้ยก็ลองดู เราก็ มีมาตรฐานดีครับก็ใช้ดีไม่ค่อยได้ไม่พังง่ายตอนนั้นก็เลยซื้อ Remax มาใส่ตู้ kiosk ทั้งหมดเลย จริงๆแล้วธุรกิจของแต่ละธุรกิจครับมันยากอยู่แล้วมันมีปัญหาเข้ามาอยู่แล้วครับ อย่างเช่นลูกค้ามาร้อยคนก็มีปัญหาร้อยแบบต้องเอาใจเขาให้ได้ว่าร้อยคนต้องการแบบไหนต้องการอะไรครับใช่แต่ผมว่าตรงนั้นน่ายากสำหรับการขายของ แต่พอหลังๆมาแล้วมันจะรู้สึกว่างานพวกนี้ครับ จะง่ายไปเลยผมจะมองว่าปัญหามันไม่ได้ยากขนาดนั้นครับมันจะเอาอะไรไปสอดแทรกกับปัญหาให้มันดูเบาลงให้มันดูอะไรได้ครับใช่ พอมาถึงจุดนี้แล้วครับ เราอายุขนาดนี้แล้วเราจะรู้สึกว่าเราควรจริงจังกับอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็ลงเอยแบบ ผมว่า ก็โอเคในระดับหนึ่งครับ เทคนิคของผมก็คือการบริการที่ดีเข้าถึงกับคนได้แบบเหมือนเป็นเพื่อนเหมือนเป็นพี่เป็นน้องกันอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่านาง พออ่างทองครับรู้จักใครแล้วก็ จะรู้จักญาติเขาไปด้วยนู่นนี่นั่นไปด้วยเพราะมันเป็นเมืองยังเป็นเมืองเล็กอยู่ครับก็เป็นการทำให้แบบว่ารู้สึกว่าช็อปของเรามันมีอะไรที่น่าสนใจเพิ่มขึ้นมีแบบ มีพี่มีน้องกันเป็นเหมือนเป็นพี่เป็นน้องกันมากกว่าครับคนในร้านของผมนี่น่าจะ friendly ทุกคนนะ <laughs> ใช่ครับเป็นเอกลักษณ์ของทางนี้เลย สำหรับคนที่สนใจเปิดช็อปของ Remax นะครับสนใจกับสินค้านิดนึงดูรายละเอียดของมันว่าวิธีการใช้เป็นแบบไหนบอกลูกค้าให้ได้ครับซื่อสัตย์กับเขากับลูกค้าของคุณแค่นั้นเองง่ายๆก็ขอฝากร้านด้วยนะครับ Remax ชั้น2โลตัสนะครับ ตรงช็อปไอทีนะครับแล้วก็บิ๊กซีน้ำเหนือ Accessory ครับเป็นตู้ kiosk ขอบคุณครับ